ช็อตเด็ด ให้ชมกันนะว้าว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  สวัสดีจุงกะแมววังโอนกรุบกรุบเคลียเด้อบัตรอุสตับเนมมือนี่มาดูนี่ท่านผู้ชมมาดูนี่ นี่ขี้ต้มขี้ต้มขี้ต้ม <laughs> ขี้ต้มนาครับ นาก็ใช้รถไถมาปั่นนะครับเป็นขี้ต้มนะครับนี่ครับ สำหรับผมเรียกว่าเพาะครับแม่วังโปนครับเพาะ ขี้ต้มนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงฤดูทำนาครับฤดูเทอเสรเนอนะครับแม่วังโปนนะครับอะไรขี้ปรัวมุนใครเขาเพาะก่อนยี่ใครก็หว่านข้าวก่อนเขาก็หว่านใครยังไม่หว่านเขาก็ ทำนาต้มหรืออาจจะ หว่านกล้าแล้วก็ปักดำนะอุชิตับพามาดูลอบนะครับ นะครับลอบอุชิตับใส่ไว้นะครับ หลังจากที่โดนขโมยมาตะพื้ตะพือทุกรอบทุกรอบวันนี้อุชิตับไม่รู้ว่าจะโดนขโมยอีกหรือเปล่าหรือจะได้ปลาไหมเดี๋ยวเราจะไปดูร่องรอยของการขโมย ลอบอุชิตับนะครับว่ามันยังเหมือนเดิมหรือว่ามันผิดปกติเอารอชมและรอติดตามเด้อนะครับท่านผู้ชม <laughs> อ๋อนี่ หลังจากที่ผมนี่โดนขโมยทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ นะครับท่านขโมยจ๋าเจ้ามาขโมยลอบฉันทุกวันทุกวันเลยอุ้ย ทำไมด้านหน้ามัน มันเรียกอะไรนะมันอะไรมันมาท่านผู้ชม เดี๋ยวลุ้นกัน อันนี้เมื่อวานผมมากู้ก็ โดนเขาขโมยนะครับเขายกไปแล้วก็ใส่ ใส่คือใส่ไม่เรียงไม่เรียงผมจะส่วนมากผมจะเรียงลอบนะครับนี่ก็ใส่ละอะไรเลย ผมก็เลยมาใส่คืนนะครับ ใส่คืนเมื่อเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ผ่านเวลาไปหนึ่งคืน หนึ่งคืนแล้วครับก็ เลยมาลุ้นดูนะครับเผื่อมีช็อตเด็ด ให้ชมกันนะว้าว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  ดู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 ใหญ่ไม่ใหญ่ดูดู <laughs> อุ้ยสองตัวตัวนี้ นี่ว่าแล้วทำไมลอบผมมันอะละอะไร นี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ในที่สุด <laughs> หมอผีเขมรยังฆ่า นะครับก็มานอีกตามเคยนี่ครับเออเจ็ดแปดขีดได้นะคู่หนึ่ง ห้ารอบสามหลังครับผมไม่พี่น้อง เดี๋ยวไปดูกันดี โอ้ เดี๋ยวไปดูกันดีครับ อันนี้แค่หลังแรกนะครับผม เออผู้ อุสตับดูเอ๊ะทำไมมัน มี เออหลังนี้ไม่เคยเข้าเลยครับ อ่ะดูอีกหลังนี้ หลังนี้ก็ไม่เข้า โอ้ สรุปสุดท้ายท้ายสุด เจ้าขโมยจ๋าเฮ้อลูกชิ้น ฮ่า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  ได้หนึ่งคู่ครับผม อืม <laughs> ในที่สุด <laughs> หมอผีเขมรอุ๊ชิตับยังข้า ก็มานอีกตามเคยครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่อยากจะว่าวไม่อยากจะเซฟ บอกแล้วมัน <laughs> โอ้ยโอ้ พี่น้อง ไว้เย้โอ้โหปลา เกือบเกือบโลครับโอ้แปดเก้าขีดนะครับผม โอ้ย หวังว่าคลิปนี้คงจะสะเทือนวงการแม่ไม้เพราะว่า หมอผีเขมรอย่างอุ๊ชิตับนี่หากินหมาน <laughs> ถ้าไม่โดนเขาขโมยลอบไปก่อน <laughs> แรงเยอะแต่ว่า สู้แรงปลาแค่นี้ไม่ได้จะไปสู้แรงแม่ไม้ได้ยังไง <laughs> เอาท่านผู้ชมใส่ไปแล้วหนึ่งตัวเอา อย่างนี้แหละอู้ น้อง อันนี้ตัวน้อยครับตัวน้อย ตัวโอ้ นั่นนั่นติดมือผมเลย ติดมือออกเอาออกมาได้ต้องผมต้องวิ่งเข้าโรงพยาบาลไหมเนี่ย <laughs> โอ้ ลานี่เนาะขี้ดื้อแต่ว่า นั่นว่าแล้วติดมือผมเลยพี่น้อง โอ้นู่นน่ะนะ อู้ เห็นแต่ตัวเล็กนี่แรงเยอะนะ ป๊าด ลาแค่นี้ยังสู้แรงไม่ได้แล้วไปสู้แรงแม่ไม้ได้อย่างไรเนาะ <laughs> อ้าวท่านผู้ชม <laughs> มันอยู่ในนี่แล้ว หวานปากข้าแน่ <laughs> ข้าจะนำไปหมก หมกใส่ใบโยแล้วก็ใส่ กะทิสัก เอ่อสองลูกครึ่งเต็งทำไมมันต้องสองลูกครึ่ง <laughs> พี่น้อง ดูครับหักเลยลอบผม เออเดี๋ยวขออนุญาตดัดลอบกันนะครับผม อืม ดัด ก็ลอบก็มี คนสั่งอุ๊ชิตับเหมือนกันนะครับอยากได้ลอบไปใส่ปลาให้อุ๊ชิตับทำให้ ก็อนาคตอาจจะ ทำขายนะครับลอบปลาช่อนลอบปลานิ่นนะครับสองอย่างนี่นะครับแต่ว่าต้องอดูก่อนว่า อาจจะช่วงไหนปีนี้อาจจะไม่ทันเพราะว่าฤดูกาลใส่ลอบมัน มัน เรียกอะไรนะมันเริ่มไปแล้วนะครับกว่าจะทำ กว่าลูกค้าจะซื้อไปใส่ว่าอะไรนี้อาจจะปีหน้านะครับอาจจะมีโครงการเรื่อง ทำลอบ จำหน่ายให้พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะครับก็ใครสนใจนะครับลอบดักปลานะครับ ลอบปลาช่อน ลอบปลานิล ลอบจุกไม่ไหม เอาไม่พูดเยอะเลยไปแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่ครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไอ้หมอพีคแมนบ้านี่แหละครับผมสุดยอดเอาเอาไปแล้วนี่ครับปลาไปแล้ว <laughs>